เรื่องของการเบนกระแสครับหลวงตา ถ้าเจอคลื่นที่ไม่ดีเข้ามารบกวนเราจะทำยังไงให้เรา ฝึกเบนออกไปได้ไวๆหรือรู้ตัวทันไวๆไงครับ
โอ้ยากนะเจ้า มันใช้เวลานะ มันจะกระแสพวกนี้ มันอย่างเราชินมานาน นานมากบางคน
ครับ
อย่างคนที่หงุดหงิดเนี่ย ใช้เวลาหลายปีค่อนชีวิตบางคนหงุดหงิด ถ้าจะออกจากความหงุดหงิดเลยเนี่ยคงยาก มันต้องห่างจากมันบ่อยๆการจะห่างคือการสวดมนต์
ครับ
แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกแล้วพิจารณาบ่อยๆเอ๊ะทำไมยังอยู่กับเรา ทำไมยังอยู่กับเรามันต้องพิจารณาบ่อยๆหรือเรา ขาดการพิจารณาเราขาดการเบน หรือเรา อยู่ในคลื่นที่ไม่ดีบ่อยๆมันต้องหลีก
ครับ
บางคนเขาก็หลีกด้วยกาย คือไปอยู่กายวิเวก อยู่ในกายวิเวกคืออยู่ใน ธรรมชาติ อยู่ในอย่าง พระที่เขาอยู่ธรรมชาติอย่างหนังจีนเขาอยู่ธรรมชาติใช่ไหมจะฝึกลึกเขาอยู่ในธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเนี่ย คือธรรมะไง